สุดท้ายครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ต้องบอกว่าในพื้นที่จังหวัดภาคใต้เนี่ยมีฝนตกหนักหลายพื้นที่เช่นเดียวกันครับโดยที่จังหวัดยะลาครับล่าสุดก็ได้มีการเตือนพี่น้องประชาชนนะครับว่าให้มีการเฝ้าระวังถึงเรื่องนี้กันครับ นายสุพจน์รอดเรืองณหนองคายผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาครับได้เตือนไปยังพี่น้องประชาชนและก็รวมไปถึงพื้นที่เสี่ยงไฟเสี่ยงภัยนะครับให้ระวังน้ำท่วมขังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากไปจนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนี้ครับเนื่องจากว่าพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนครับและก็ฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งภายหลังที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการประกาศแจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับโดยทางด้านของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติก็ได้แจ้งพื้นที่ครับว่าให้มีการเฝ้าระวังสถานการณ์อุทกภัยของจังหวัดยะลาโดยเฉพาะพื้นที่น้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มบริเวณอำเภอเบตงอำเภอทานโตบันนังสตากาบังกรงปีนังและอำเภอยะหาครับพื้นที่ที่อาจจะทำให้เพิ่มขึ้นนะครับน้ำเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับอย่างเฉียบพลันนะครับในพื้นที่ของอำเภอยะลาอำเภอยามันอำเภอยะหานะครับทางนี้ก็ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแล้วก็แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยเนี่ยให้ทราบล่วงหน้าพร้อมทั้งจัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังนะครับพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าวเนี่ยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยบ้านเรา
ไม่ใช่ ค่ะ ไม่ใช่แค่